เฮียโคตรเหลือนะดูด
เอ้ยปิงปองเอาหน้ามาโผล่ในกล้องนี้ไม่โคตรเหมือนอะมึงดูดิเหี้ยมึงเหมือนชิบหายเลย
เออ
ดู
ทำหน้าทำอะไรแบบเหี้ยเลย
อย่าแซวเยอะไอ้เหี้ยมึงดูมีดให้มันถือเลย
หันแล้วหันแล้วหันแล้ว
มาแล้วเอ็ด
เอาเด็ก
นิ้วขาด
เออนิ้วหาย
อีโอเค
ขาดไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปลี่ยนจากหั่นหมูเป็นหั่นมึงแน่เนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
ปวดร้ายว่ะไอ้เหี้ย
สลดเด็กสิบสี่ฆ่าเด็กสิบห้าเหี้ย ไม่เห็นได้ยินเลยเอาโทรศัพท์ลงไปด้วยเอาโทรศัพท์ลงไป
เอามันเลื่อนไปกัน
เอาไอ้เหี้ยแม่ตะหลิวใช้พี่หาว
พ่อมึงไงมึงไม่มีตะพีตะหลิวเหรอ
อ๋อ
แม่มึงอะ
เอ้า
ตาหลิวก็มี กินไม่ลง ก่อน อืมอืมเสียวมากเลย
อืมงงแสบไร
อืม
ตายไม่ถามถามท่านนี้
ถามท่านดิ
ฉันไหมครับ
ฉัน
ไม่ครับ
ฉันเลยครับ
พี่ว่าทำหน้าทำหน้าดิทำหน้าแบบทำหน้าทำหน้า
เอา
อู้แซ่บ
กลัวสักหน่อยมันคาคอตายแน่ ถามเขาหน่อยฉันไหมครับ
เอาเอาเอาไอ้เหี้ยเอาเอาไปแก่ไอ้
โอ้โห
กินกินอยู่เฮียไม่ไหวว่ะขาพี่ก็
ไม่รู้มึงจะทำกูสำลักมาม่าตายสามรอบแล้ว
ถามพระเขาดิฉันไหมครับ
มาให้มันกินด้วยกันมา
เขาเขา